อันนี้เดี๋ยวกดล็อกก่อนนะครับ สังเกตไฟ Security นะครับ ถ้าเปิดประตูคาไว้นะครับเอากุญแจบิด on ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลับบิดกลับมาจะไฟจะแดงค้างนะครับ รอมีรีโมทตัวที่ใช้ได้นะครับ กด unlock ให้ไฟดับ กดอีกทีให้ไฟติดนะครับ เอาตัวที่สองนะครับ กด unlock ให้ไฟดับ กดอีกทีให้ไฟติดนะครับ ตัวที่สามที่เราจะทำเพิ่มนะฮะกด unlock ให้ไฟดับ กดอีกทีให้ไฟติดนะครับ เป็นการลงเรียบร้อยนะครับ ลงครบสามตัวนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับทำการปิดประตูนะครับนะครับ รอสักครู่ให้ไฟ Security ทำงานตามปกติ ลองทดสอบการใช้งานนะครับนะฮะเรียบร้อยนะครับ ตัวที่สองครับนะฮะนะครับ ตัวนี้สามารถจะกดปุ่ม panic ได้ด้วยนะฮะโอเคเรียบร้อยนะครับ